พ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ต้องบอกเลยว่า โลกแม่งพลิกหน้าใหม่ต่อหน้าต่อตาเราแล้ว ข่าวด่วนจากอินเดีย ยู เอ อี นี่มันไม่ใช่ข่าวเศรษฐกิจธรรมดา แต่คือสัญญาณชัดๆว่า ระบบการค้าโลกกำลังสั่นสะเทือนแบบไม่เกรงใจดอลลาร์กันอีกต่อไปแล้วนะเออ อินเดียออกมาประกาศว่า ยอดค้าขายกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทะลุหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ในปีเดียว โอ้โห ตัวเลขนี้มันใหญ่มากนะ แต่ที่โหดกว่าคือ เขาทำกันแทบจะไม่ใช้ดอลลาร์แล้วนะพี่น้อง ใช้เงินรูปีของอินเดียกับดรีแฮมของ ยู เอ อี ล้วนๆ จ่ายกันตรงๆแบบบ้านๆ ไม่มีอ้อม ไม่มีผ่านปากสหรัฐ นี่มันไม่ใช่แค่การค้าขาย แต่มันคือการประกาศกร้าวว่า ฉันจะยืนด้วยขาของฉันเองแล้วโวย แล้วมันเกิดขึ้นหลังการประชุม ซี พี อี เอ ที่นิวเดลีแบบสดๆ ร้อนๆ ทั้งสองฝ่ายคุยกันทุกเรื่องตั้งแต่ตลาดสินค้าใบอนุญาตมาตรฐานไปจนถึงโควต้าทองคำ อินเดียถึงขั้นบอกเลยว่า จะจัดการโควต้าทองคำผ่านระบบประมูลแบบโปร่งใส แปลว่ากำลังเปิดประตูดึงเม็ดเงินเข้าประเทศแบบจริงจังมาก แต่ที่ทำโลกสะดุ้งที่สุดคือ การยืนยันร่วมกันว่าจะเพิ่มสัดส่วนการค้าสินค้าที่ไม่ใช่น้ำมัน และจะขยายการใช้เงินท้องถิ่นให้มากขึ้นเรื่อยๆ เป้าหมายคือทำให้ดุลการค้าแตะหนึ่งแสนล้านดอลลาร์แบบยืนด้วยสกุลเงินของตัวเอง ภายใน สองพันสามสิบ นี่มันไม่ใช่การเจรจา แต่มันคือการตั้งระบบใหม่ชัดๆ พวกเราต้องเข้าใจว่า ยู เอ อี ไม่ใช่ประเภทเล่นๆนะ นี่คือประตูการค้าของโลก มีท่าเรือที่เชื่อม สาม ทวีป มีระบบโลจิสติกที่เร็วที่สุดระดับต้นๆ คนอินเดียใน ยู เอ อี ก็เป็นแรงงานนักธุรกิจระดับล้านล้านคน ส่งเงินกลับบ้านปีละหลายพันล้าน แปลว่าเส้นเลือดเงินของสองประเทศนี้ แน่นแบบบ้าเลือด เป็นประเทศคู่ที่ตัดกันไม่ขาดแล้วนะ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงโคตรสำคัญกับไทย ก็เพราะอินเดียกับ ยู เอ อี เพิ่งเข้ามาเป็นแกนกลางของ BRICS ใหม่ไงล่ะ โห ลองนึกภาพนะ BRICS กำลังสร้างระบบการค้าใหม่ ใช้เงินท้องถิ่นไม่ง้อดอลลาร์ เชื่อมเอเชีย ตะวันออกกลาง แอฟริกาเข้าด้วยกัน ไทยเราอยู่ตรงกลางเส้นทางการค้าทางทะเลพอดิบพอดีเลยนะแม่เจ้าเอ้ย ถ้าสักวันโลกนี้มีระบบการชำระเงินหลายชุด และดอลลาร์ไม่ใช่พระเอกอีกต่อไป ประเทศที่อยู่บนเส้นทางการค้าทางทะเลอย่างไทยเรานี่แหละ จะกลายเป็นตัวเชื่อมระบบแบบไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำนะเออ และข่าวนี้เป็นเพียงสัญญาณเริ่มต้นเท่านั้น อินเดียกับ ยู เอ อี เพิ่งจะเริ่มจับมือกันแน่นขึ้น ส่วน BRICS ก็เพิ่งจะเริ่มเดินหมากใหญ่ โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่เงินของใครก็ของมันจริงๆแล้วนะพี่น้อง ถึงเวลาที่ไทยต้องมองเกมให้ขาด เพราะลมโลกกำลังเปลี่ยนทิศแบบไม่รอใครเลยจริงๆ
Pro Pace Thai News Anchor พ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้เราต้องมาคุยเรื่องเกมลึกอินเดียกันหน่อย เพราะสิ่งที่อินเดียทำอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่แค่การค้าขาย แต่มันคือการขยับตัวแบบเงียบๆ แต่สะเทือนทั้งระบบโลกเลยนะโว้ย หลายคนอาจคิดว่าอินเดียเป็นประเทศใหญ่แต่โตช้า โอ้โห ถ้าฟังข่าววันนี้แล้วจะต้องร้องว่า เฮ้ย นี่มันอินเดียเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะ อินเดียกำลังกลายเป็นประเทศที่วางหมากแบบเหนือชั้นสุดๆ ฟังแล้วต้องขนลุก เพราะนี่ไม่ใช่การตอบสนองต่อวิกฤต แต่คือการเดินเกมรุกก่อนใครทั้งหมด ดูกันให้ดีๆเลย อินเดียไม่ได้จับมือ ยู เอ อี เพื่อแก้ขาขาย แต่กำลังเปิดประตูสำรองเผื่อระบบเงินดอลลาร์ล่ม หรือโดน sanction แบบไม่รู้ตัว อินเดียรู้ดีว่า ใครๆก็ถูกสหรัฐเล่นงานได้ในยุคนี้ เขาเลยสร้างระบบชำระเงินแบบท้องถิ่นล่วงหน้า ใช้รูปีดีแฮมทำให้การค้าหมุนต่อได้แม้ระบบโลกสะดุด โอ้โห นี่มันวิธีคิดของประเทศที่กำลังเตรียมตัวเป็นมหาอำนาจจริง ๆ นะเว้ย การประชุมซีผ้ารอบล่าสุดไม่ใช่การเจรจาจิบจิบแต่มันคือการจัดระเบียบห่วงโซ่เศรษฐกิจอินเดียกันใหม่ ตั้งแต่ตลาดสินค้า ใบอนุญาต มาตรฐานทองคำจนไปถึงการต่อต้านการถุมตลาด นี่มันมาของประเทศที่กำลังป้องกันตัวจากอนาคตที่อาจปั่นป่วนแบบเต็มรูปแบบเลย และอย่าลืมสิครับ อินเดียประกาศจะจัดสรรโควต้าทองคำผ่านระบบประมูลโปร่งใส แปลว่าเขากำลังดึงทุนโลกเข้าประเทศ พร้อมทำตัวเป็นศูนย์กลางทองคำของเอเชียใต้แบบเนียนๆ ใครๆ ก็อยากซื้อขายทองผ่านระบบที่โปร่งใส อินเดียรู้หมดว่าต้องดึงเงินโลกกลับบ้านอย่างไง แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกตาโตคือ อินเดียกำลังขยับแบบเหยียบคันเร่งใส่จีนแบบไม่ประกาศ แต่ชัดเจนในเชิงยุทธศาสตร์ เขาพยายามดึง ยู เอ อี เข้าระบบการค้าใหม่ กระจาย supply chain ออกจากจีน ตั้งฐานการผลิตใหม่ในเอเชียใต้ โอ้ย นี่มันเกมยักษ์ชนยักษ์ของแท้เลยพี่น้อง แล้วข่าวที่โคตรโหดอีกอย่างคือ อินเดียมีแรงงานและนักธุรกิจใน ยู เอ อี เป็นล้านล้านคน ส่งเงินกลับประเทศปีละมหาศาล นั่นหมายความว่าการเชื่อมอินเดีย ยู เอ อี ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่คือสายเลือดครอบครัวของเขาทั้งชาติ มันแน่น มันหนา และมันขาดกันไม่ได้เลย เชื่อไหมว่าเรื่องนี้โคตรสำคัญกับไทยด้วยนะ เพราะอินเดียถือว่าไทยเป็นฐานกระจายสินค้าใหญ่สุดในอาเซียน ถ้าอินเดียโตแบบจรวด ไทยได้อานิสงส์แบบเต็มๆ ถ้าเรารู้จักวางตำแหน่งตัวเอง ตอนนี้อินเดียกำลังทำสิ่งที่หลายประเทศยังไม่กล้าทำ คือสร้างระบบคู่ขนานให้ตัวเองรอด แม้โลกจะคว่ำก็ตาม นี่ไม่ใช่การดิ้นเพื่อเอาตัวรอด แต่มันคือการขึ้นเวทีโลกแบบตัวจริงเสียงจริง แล้วถามจริงนะพี่น้อง ประเทศแบบนี้จะไม่ขึ้นมาเป็นผู้นำเอเชียได้ยังไงวะ อินเดียกำลังลุยเต็มที่ ส่วนไทยเราต้องจับตามองให้ดี เพราะนี่คือเพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่ที่กำลังปลุกพลังของตัวเองขึ้นมาแบบโหดๆ ชนิดที่โลกต้องหันมามอง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ต้องบอกเลยว่า UAE แม่งโคตรสุด ใครยังคิดว่าเป็นแค่ประเทศน้ำมัน ฟังตอนนี้แล้วจะร้อง โอ้ยยยยยยยนี่มันจักรวรรดิโลจิสติกของจริง ไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย ข่าวที่หลุดออกมารอบนี้มันเดือดมาก เพราะทุกอย่างที่อินเดียทำไม่ว่าจะเป็นการค้าหนึ่งแสนล้าน การใช้เงินท้องถิ่น หรือการตั้งระบบใหม่ มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มีประเทศที่ชื่อว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คอยเปิดทางให้อยู่เบื้องหลัง นี่แหละ ตัวละครลับที่โคตรใหญ่ แต่เงียบและเคลื่อนไหวแม่งเนียนจนโลกตามไม่ทัน UAE ไม่ได้ใหญ่เพราะมีน้ำมันนะ แต่ใหญ่เพราะมันคือศูนย์กลางการเดินเรือที่เร็วที่สุดในโลก ท่าเรือเจเบลอาลีนี่แบบ เฮ้ย มันคุมเส้นทางเรือทั้งตะวันออกกลาง แอฟริกา เอเชียใต้ ไปจนถึงยุโรป จะไปทะเลแดงก็ไป จะทะลุอ่าวเปอร์เซียก็ทำได้ จะส่งของไปเอเชียใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ยังไหว โคตรจะเหนือมนุษย์ แล้วแกลองคิดดูนะ ประเทศที่มีระบบขนส่งไวขนาดนี้ จับมือกับอินเดียที่เป็นฐานการผลิตระดับโลก เฮ้ย นี่มันเหมือนเอาเสือสปีดสูงมาชนกับเสือกำลังโต แล้วบอกให้วิ่งไปด้วยกัน อะไรจะเร็วขนาดนั้น แต่เรื่องโหดจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ UAE เพิ่งเข้า BRICS อย่างเป็นทางการเมื่อต้นปีที่ผ่านมา บ้าไปแล้ว แปลว่าตอนนี้ BRICS ไม่ใช่แค่กลุ่มเงิน พลังงาน แต่มีหัวใจโลจิสติกโลกเข้าไปนั่งอยู่ในโต๊ะเจรจาด้วย นึกออกไหมว่ามันทรงพลังขนาดไหน เข้า BRICS วันเดียว ความสามารถการขนส่งของกลุ่มนี้พุ่งขึ้นแบบกระชากคอโลกทันที โอ้โห ไปดูแผนที่แล้วจะรู้เลยว่า เส้นทางจากอินเดีย UAE ซาอุ อียิปต์แอฟริกา คือโครงข่ายที่จะเปลี่ยนแผนที่โลจิสติกโลกทั้งผืน แล้วล่าสุดที่เพิ่งประกาศกันคือ การเดินหน้าโครงการ IMEC Corridor ที่จะเชื่อมอินเดียผ่าน UAE ขึ้นไปตะวันออกกลาง ทะลุถึงยุโรปแบบไม่ต้องง้อเรือผ่านช่องแคบเดิม โลกค้าขายเปลี่ยนทันทีนะพี่น้อง ใครช้าก็ตาย UAE ยังมีอีกนะ ไม่ใช่แค่เรือ เขายังมีสนามบินที่ต่อเครื่องเร็วที่สุด ท่าเรือระดับโลก เครือข่ายบินกระจายทุกทวีป ขนส่งสินค้าได้แบบเสถียร แถมยังมีระบบการเงินที่พร้อมรองรับเงินท้องถิ่นทุกชนิดอีกต่างหาก โอ้ย นี่มันโกดังส่งของของโลกดีๆ นี่เอง ที่สำคัญที่สุดนี่คือ UAE ไม่ใช่ประเทศที่เชื่อมโลก แต่กำลังกำหนดว่าทิศทางการค้าของโลกจะไหลไปทางไหน นี่แหละความโหด แล้วไทยเกี่ยวอะไร เกี่ยวดิ เพราะเส้นทางการค้าใหม่นี้มันวิ่งผ่านมหาสมุทรอินเดียแล้ววกขึ้นอันดามัน ไทยเราอยู่ตรงกลางน้ำพอดีเลยแม่เจ้าโว้ย นี่มันโอกาสทองแบบโคตรชัด ถ้าไทยรู้จักใช้ตำแหน่งตัวเองให้เป็น เราจะกลายเป็นศูนย์กลางพักสินค้า ศูนย์กระจายสินค้า หรือแม้แต่แลนด์บริดจ์ที่จะเชื่อมสองฝั่งมหาสมุทรเข้าด้วยกัน พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวเศรษฐกิจ แต่มันคือการเปลี่ยนทิศของลมโลก และ UAE นี่แหละ คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ทุกอย่างขยับเร็วแบบบ้าคลั่ง ใครเข้าใจเกมนี้ก่อนจะได้เปรียบโลกทั้งใบ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ต้องบอกแบบไม่เกรงไกรใจใครเลยว่า BRICS เวอร์ชั่นใหม่ แม่งไม่ใช่เล่น ๆ อีกต่อไปแล้ว นี่ไม่ใช่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเหมือนเมื่อ สิบ ปีก่อนนะ นี่คือเครือข่ายยักษ์ใหญ่ที่กำลังสร้างระบบคู่ขนานของโลกแบบเต็มสูบ จนสหรัฐกับยุโรปต้องนั่งตัวเกร็งกันทั้งแถบ ล่าสุดหลังอินเดียกับ UAE เดินเกมค้าเงินท้องถิ่นกันแบบดุดัน โลกก็เพิ่งจะเริ่มเข้าใจว่า เอ้า เฮ้ย นี่มันแค่จิ๊กซอว์ชิ้นแรกของภาพใหญ่เท่านั้นเอง เพราะ BRICS รุ่นอัปเกรด มันไม่ใช่กลุ่มประเทศรวมตัวเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้า แต่กำลังสร้างระบบการเงินใหม่ เส้นทางขนส่งใหม่ และกฎเกมใหม่ให้ตัวเองทั้งชุด แม่เจ้าเอ้ย ใครจะหยุดก็หยุดไม่ได้แล้วล่ะ ลองดูสมาชิกตอนนี้ อินเดีย จีน รัสเซีย บราซิล แอฟริกาใต้ แล้วยังมีสมาชิกใหม่โหดๆ อย่างซาอุ อิหร่าน อียิปต์ UAE อ้าว นี่มันเครือข่ายที่คุมทั้งพลังงาน โลจิสติก ประชากรโลก และการผลิตแบบค่อนโลกเลยนะเว้ย จะไม่แรงได้ไง ประเด็นที่ทำโลกสะดุ้งจริง ๆ คือ BRICS ไม่ได้เล่นแค่เรื่องการเมืองอย่างเดียว แต่มันกำลังปั้นระบบการชำระเงินของตัวเอง แบบไม่ต้องใช้ดอลลาร์อีกต่อไป โอ้ย นี่มันประกาศเอกราชทางเศรษฐกิจแบบเนียน ๆ เลยพี่น้อง ใครจะไปคิดว่าเมื่อก่อนประเทศในเอเชียตะวันออกกลางต้องใช้ USD ทุกครั้งเวลาโอนเงินกัน แต่เดี๋ยวนี้ UAE อินเดียเขาจ่ายกันด้วยเงินบ้านตัวเองเฉยเลย นี่มันโคตรจะโลกอนาคตแล้วนะ BRICS ยังดันระบบ BRICS Pay ระบบ Settlement แบบท้องถิ่น การเชื่อม ซี บี ดี ซี ของประเทศสมาชิก และระบบโอนเงินที่ไม่ผ่าน SWIFT ด้วย คือพูดง่ายๆว่าจะสร้างลายการเงินของตัวเองไม่ต้องง้อใครสักบาทเดียว โอ้โห คิดภาพออกไหม โลกมีระบบการเงินสองชุดวิ่งคู่กันแล้วนะ และอย่าลืมว่ามีรัสเซียที่โดนสหรัฐ sanction จนโต๊ะสั่น เขาเลยยิ่งลุยระบบนี้หนักมาก ส่วนจีนตอนนี้กำลังใช้โครงการดิจิทัลยูอัน เชื่อมกับประเทศบริกส์แบบเงียบๆแต่ชัดเจน อินเดียก็ผลักรูปีของตัวเองเข้าไปในเวทีการค้า UAE ก็พร้อมถ่ายโอนเงินทุกสกุล อิหร่านก็กำลังหนี sanction ซาอุก็กำลังกระจายความเสี่ยงจากดอลลาร์น้ำมัน บ้าบอคอแตก ทุกประเทศมีเหตุผลจะถอยออกจากระบบเดิมแบบพร้อมเพรียงกันสุดๆ ถามว่าระบบแบบนี้ผลกับโลกยังไงเหรอ
ง่ายๆเลยพี่น้อง ดอลลาร์ไม่ได้หาย แต่อำนาจบีบคอคนอื่นมันลดลง เพราะตอนนี้หลายประเทศทำมาหากินกันได้โดยไม่ต้องผ่านสหรัฐ โลกเลยกำลังกลายเป็นโลกหลายระบบ หลายศูนย์กลาง ไม่ใช่โลกใบเดียวแบบเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว แล้วไทยล่ะ เกี่ยวไหม เกี่ยวเว้ย เพราะไทยเราค้าขายกับจีน อินเดีย ตะวันออกกลาง แอฟริกา ทุกตลาดนี่คือเส้นเลือดใหญ่ของบริกส์ ถ้าเขาเปลี่ยนระบบเงิน เราต้องเตรียมตัวให้เร็วที่สุด ไม่งั้นเดี๋ยวส่งออกนำเข้าเราจะติดขัด จ่ายเงินช้า ต้นทุนเพิ่มแบบโง่หัวไม่ขึ้น ลองคิดดู ถ้าไทยเชื่อมระบบการชำระเงินกับอินเดียและ UAE ได้ก่อนอาเซียน เราจะกลายเป็นประตูการเงินของภูมิภาค แบบไม่ต้องแข่งกับใครเลยด้วยนะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องบริกส์ตอนนี้ไม่ได้โตแบบธรรมดา แต่มันกำลังตั้งจักรวาลคู่ขนานที่กำลังกลืนพื้นที่ของระบบเก่าอย่างช้าๆแต่มั่นคง เหมือนน้ำทะเลค่อยๆซัดชายฝั่งมาเรื่อยๆ เดี๋ยวพอรู้ตัวอีกที โลกก็เปลี่ยนหน้าไปแล้ว และเชื่อเหอะ ประเทศที่เข้าใจเกมนี้ก่อน จะได้โอกาสที่โคตรใหญ่แบบไม่เห็นมาเป็นสิบสิบปีเลยทีเดียว
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้ผมจะบอกความจริงที่ทำให้ทุกคนต้องร้อง เฮ้ย นี่มันเกี่ยวกับไทยเต็มๆเลยนี่หว่า เพราะเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้มันคือการวางโครงสร้างโลจิสติกส์โลกใหม่ ที่กำลังดันประเทศไทยขึ้นมาอยู่ กลางวงแบบไม่ทันตั้งตัว โอ้ย โลกนี้มันเปลี่ยนเร็วเกินไปแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มจากข่าวเดือดๆก่อนเลย อินเดีย UAE ตอนนี้กำลังจับมือกันแน่นแบบเสือสองตัวที่วิ่งชนกันบนไฮเวย์ พลังมันเหลือเฟือชนิดที่ทั้งภูมิภาคสะเทือน เพราะการค้ากันแบบเงินท้องถิ่นนี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือการเชื่อมเส้นทางโลจิสติกใหม่แบบโคตรใหญ่ ดูแผนที่ดีๆนะ เส้นทางใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นมันเริ่มจากอินเดีย ข้ามอ่าวเบงกอล พุ่งสู่มหาสมุทรอินเดีย ปักหมุดลง UAE แล้วต่อไป ซาอุ อียิปต์ทะลุแอฟริกา ขึ้นยุโรป นี่มันเส้นเลือดการค้าที่จะเปลี่ยนทิศทางของโลกทั้งใบเลยนะเว้ย ช่องแคบเก่าๆ อย่างสุเอซกำลังโดนลดบทบาทลงทีละนิดทีละนิด เรือคอนเทนเนอร์บางสายกำลังเบี่ยงทิศ การขนส่งกำลังถูกออกแบบใหม่หมด แล้วถามว่าเส้นทางใหม่นี่เกี่ยวอะไรกับเรา เกี่ยวสิวะ เพราะโครงสร้างนี้มันวิ่งผ่านหน้าบ้านไทยแบบเต็มๆ อินเดียส่งออกของไปตะวันออกกลางหรือยุโรปก็ต้องวิ่งผ่านอันดามัน อินเดียส่งสินค้ามาเอเชียตะวันออก ก็ต้องเลี้ยวเข้าช่องแคบมะละกา แล้วเชื่อไหมตอนนี้โลกกำลังมองหาทางเลือกใหม่ แทนช่องแคบมะละกา เพราะมันแออัดมากจนเหมือนถนนสุขุมวิทตอนห้าโมงเย็นพี่น้องลองคิดภาพดูเถอะว่า ถ้ามีเส้นทางใหม่ที่เร็วกว่านั้น ใครๆก็ต้องเข้า แล้วไทยเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงระนาบทองคำของเส้นทางนี้เลยนะเว้ย ชายฝั่งอันดามันของไทยคือจุดที่อินเดีย UAE ซาอุ สามารถส่งสินค้ามาถึงได้เร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจากอันดามันเราสามารถส่งต่อไปอ่าวไทย แล้วออกสู่เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น เกาหลี แบบโคตรไว ถ้าไทยทำแลนด์บริดจ์เสร็จเมื่อไหร่ บอกเลยว่าเกมการค้าของอาเซียนจะพลิกหน้าไปอีกแบบทันที โลกกำลังต้องการจุดเชื่อมสองมหาสมุทร และประเทศไทยคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ทำได้จริง ไม่ต้องมีอภิมหาอำนาจมาช่วยเลยด้วยซ้ำ แค่สร้างระบบท่าเรือ เชื่อมรถไฟ เชื่อมถนน แค่นั้นเราก็กลายเป็นที่พักเรือ พักสินค้า ศูนย์ถ่ายลงถ่ายขึ้น แบบที่สิงคโปร์ยังต้องขมวดคิ้วมองเลยแม่เจ้า แต่ที่โหดที่สุดไม่ใช่เรื่องท่าเรือ แต่เป็นเรื่องเงินเว้ยพี่น้อง เพราะถ้าโลกกำลังใช้เงินท้องถิ่นมากขึ้น และอินเดียกับ UAE ใช้เงินตัวเองล้วนๆในการค้าร้อยพันล้านดอลลาร์แล้ว ไทยมีโอกาสจะเข้าคิวเป็นสกุลพักเงินของภูมิภาค ได้แบบเนียนมาก เพราะนักลงทุนกำลังมองหาเงินที่เสถียรในเขตอาเซียน และเงินบาทเราก็แข็งกว่าเพื่อนบ้านแบบเห็นเห็นๆอยู่แล้ว ลองนึกนะ สินค้าวิ่งผ่านไทย เงินก็หมุนผ่านไทย เส้นทางค้าก็พาดผ่านไทย โลกใหม่มันกำลังดึงเราเข้ากลางวงการค้าโดยไม่ต้องร้องขออะไรเลยด้วยซ้ำพ่อแม่พี่น้อง นี่ไม่ใช่ข่าวลมๆแล้งๆนะ แต่คือสัญญาณแบบชัดเจนว่าระบบโลจิสติกโลกกำลังสายฟ้าแลบเปลี่ยนทิศ และประเทศไทยกำลังถูกผลักไปอยู่ตำแหน่งที่ดีที่สุดในรอบหลายสิบปี ใครมองเกมนี้ออกจะรู้เลยว่า โอกาสนี้มันใหญ่จนต้องตะโกนว่า บ้าบอทำไมไทยจะเป็นศูนย์กลางไม่ได้วะ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้เราต้องมาพูดเรื่องที่แบบโอ้โห โลกมันเปลี่ยนเร็วแบบไม่ให้ตั้งตัวจริง ๆ เพราะสิ่งที่อินเดียกับ UAE ทำอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่แค่การค้าขาย แต่คือการเขียนกติกาเงินใหม่ของโลกแบบต่อหน้าเราเลยนะเว้ย พี่น้องรู้ไหมว่าการค้าสองประเทศนี้ทะลุหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ แล้วเขาจ่ายกันด้วยเงินรูปีและเดอร์แฮม แทบทั้งหมด เฮ้ย พูดตรงๆเลยนะ นี่มันคือการตะโกนใส่หน้าดอลลาร์ว่า กรูไม่ง้อมึงแล้ว แบบไม่ต้องใช้ไมค์เลยด้วยซ้ำนี่มันบ้าไปแล้วจริง ๆ นะ สมัยก่อนใครจะค้าข้ามทวีปต้องผ่านดอลลาร์ตลอด โอนเงินก็ต้องโดน SWIFT เช็คซ้ำแล้วซ้ำอีก บางทีโดนแบนโดนคว่ำบาตรแบบไม่รู้ตัว แต่ตอนนี้สองประเทศนี้แม่งเดินหน้าเต็มคาราเบล ใช้เงินตัวเองล้วนๆ โอนตรง ซื้อขายตรง จ่ายเร็วกว่า ถูกกว่า และไม่ต้องรอใครมาบีบคอเลยแม้แต่นิดเดียว เฮ้ย นี่มันโคตรจับการปลดแอกเลยนะพี่น้อง อินเดียเองก็รู้ว่าถ้าจะโตแบบติดเทอร์โบ ต้องผลักรูปีให้เดินไปนอกประเทศให้ได้ ยิ่งใช้คู่กับ UAE ที่เป็นประตูการค้าโลก บอกเลยว่ารูปีมันกำลังกลายเป็นนักรบสกุลเงินที่กำลังออกเดินทางไกล แบบไม่มีวันหันหลังกลับแล้ว ส่วนเดอร์แฮมของ UAE ก็เสถียรแบบแทบไม่แกว่ง ใครค้าขายกับ UAE ก็รู้ว่ามันมั่นคงกว่าหลายสกุลใหญ่ด้วยซ้ำ ทีนี้คำถามคือ ถ้าคู่เงิน AED INR มันปังขนาดนี้ โลกจะทำไง ง่ายมาก ทำตามสิวะ ตอนนี้หลายประเทศเริ่มศึกษาว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ใช้ดอลลาร์แล้วจ่ายกันเองได้ มันจะดีแค่ไหน จีน อินโด รัสเซีย อียิปต์ ซาอุ ทุกคนแม่งกำลังจ้องระบบนี้เหมือนหมาป่าเล็งเหยื่อเลยพี่น้อง โคตรมัน แล้วมันโยงมาที่ไทยยังไง โอ้ยโยงเต็มๆแบบจังๆเลยนะเว้ย เพราะไทยเราค้าขายกับอินเดียและ UAE เยอะมาก และถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่า เราจะใช้เงินท้องถิ่นเท่านั้นนะจ๊ะ ไทยต้องพร้อมเล่นเกมนี้ทันที ไม่งั้นจะเสียโอกาสแบบเจ็บปวดสุดๆ และยิ่งไปกว่านั้น เงินบาทเรามีโอกาสเป็นสกุลเงินพักของภูมิภาคแบบเนียนๆ เพราะอะไร เพราะบาทมันโคตรเสถียรไงพี่น้อง เทียบกับเพื่อนบ้านนี้คือหล่อสุดแข็งสุด ทุนสำรองเรามีเป็นแสนแสนล้านดอลลาร์ ไม่มีประเทศไกลแข่งไหนสู้ได้เลย ถ้าเส้นทางโลจิสติกใหม่วิ่งเข้ามาไทย เงินบาทจะได้ใช้งานมากขึ้นแบบอัตโนมัติ คนค้าขายจะถือเงินบาทเยอะขึ้น และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของบาทเด่นในภูมิภาค แบบไม่ต้องโฆษณาสักคำเดียว นึกภาพนะ สินค้าวิ่งจากอินเดียเข้าอันดามัน ผ่านแลนด์บริดจ์ลงอ่าวไทยออกจีนญี่ปุ่น แล้วจ่ายผ่านระบบเงินท้องถิ่น บ้าบอหอแตก ไทยเราจะกลายเป็นปั๊มน้ำมันของเงินตราให้ภูมิภาคแบบเท่ๆ โดยไม่ต้องแบกดอลลาร์เป็นตันๆ พ่อแม่พี่น้องครับ อย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องไกลตัว นี่คือโลกใหม่ที่กำลังวิ่งเข้าหาไทยแบบเต็มสปีด และถ้าเราเตรียมตัวดีๆ บาทอาจจะกลายเป็นสกุลที่โดดเด่นที่สุดในอาเซียนในยุคหลังดอลลาร์ก็เป็นได้ นี่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือสัญญาณว่าดอกไม้แห่งการเงินใหม่กำลังบาน และไทยนี่แหละอาจได้กลิ่นก่อนใคร
พ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ต้องบอกเลยว่า โลกกำลังหมุนแรงจนหลายประเทศหัวทิ่ม แต่มีอยู่กลุ่มเดียวที่ยิ่งหมุน ยิ่งมั่นคง ยิ่งโดนบีบ ยิ่งแผ่อิทธิพลนั่นก็คือเครือข่าย BRICS ที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่กลุ่มประเทศ แต่แม่งกลายเป็นจักรกลพลังงานโลจิสติกส์และการเงินที่กำลังยึดพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ของโลกแบบเงียบๆแต่หนักแน่นสุดๆ ข่าวใหญ่ที่ทำให้หลายประเทศสะดุ้ง คือการที่อินเดีย UAE เร่งเครื่องระบบชำระเงินท้องถิ่น จนกลายเป็นต้นแบบให้ทั้งภูมิภาคดูว่า เฮ้ย มีความเป็นไปได้จริง ว่าระบบโลกต่อไปนี้จะไม่ต้องง้อดอลลาร์อีกแล้ว ไม่ต้องผ่าน SWIFT ไม่ต้องกลัวโดนแบน อะไรจะเสรีขนาดนั้นพี่น้อง
บางคนได้ยินแล้วยังอุทานว่าโอ้นี่มันโลกคู่ขนานชัดๆ แล้วมันไม่หยุดเท่านั้นนะ เพราะมีประเทศอีกเพียบที่เติมเชื้อไฟให้บริกส์แรงขึ้นไปอีก รัสเซียตอนนี้กำลังผลักชำระเงินแบบไร้ดอลลาร์แบบคลั่งๆ หลังโดน sanction จนระบบเดิมแทบใช้งานไม่ได้ อิหร่านก็โดนกดทั้งระบบ เลยสู้แบบหลังชิดกำแพง ซาอุก็กำลังโบกมือลาเพโตรดอลลาร์แบบเนียนๆ โซนจีนก็เดินเกมดิจิทัลหยวน เชื่อมกับหลายประเทศ โดยไม่คุยกับใครสักคำ บ้าไปแล้ว นี่มันการรวมพลังของประเทศที่ไม่อยากถูกกำกับโดยใครแบบเต็มรูปแบบเลยพี่น้อง แล้วถามว่าโลกพลังงานจะเป็นไง เฮ้ย มันพลิกสุดๆเลยนะ เพราะในบริกส์ตอนนี้มีทั้งผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่สุด ผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่สุด และประเทศที่ควบคุมเส้นทางเรือส่งน้ำมันที่สำคัญที่สุดร่วมโต๊ะเดียวกัน เดี๋ยวนี้คำถามไม่ใช่ว่าน้ำมันราคาเท่าไหร่ แต่เป็นเขาจะตั้งราคาน้ำมันโดยสกุลอะไร โอ้ยคำถามนี้ทำตลาดการเงินทั้งโลกสั่นสะเทือนแล้วนะพี่น้อง เส้นทางโลจิสติกก็พลิกหน้ากระดานเช่นกัน เส้น ไอ เอ็ม อี ซี Corridor เชื่อมอินเดีย UAE ซาอุ อิสราเอล ยุโรป ก็กำลังถูกเขียนใหม่ เส้น BRICS Maritime Belt เชื่อมตะวันออกกลาง แอฟริกา เอเชียใต้ก็มาแรง พูดตามตรงคือเส้นทางขนส่งใหม่กำลังโอบล้อมโลกเหมือนใยแมงมุมยักษ์ ใครอยู่นอกวงคือโดนทิ้ง ใครอยู่ในวงก็โตแบบคลั่งๆ โลกกำลังเปลี่ยนจากระบบเดียวกำกับทุกอย่างมาเป็นหลายศูนย์กลางแข่งขันกันเอง และตอนนี้ศูนย์กลางที่มาแรงสุด คือฝั่งอินเดีย ตะวันออกกลาง จีน รัสเซีย ซึ่งจริง ๆ แล้วนี่คือเส้นโค้งรอบมหาสมุทรอินเดียทั้งหมด แล้วไทยอยู่ตรงไหนของเกมนี้ โอ้โห อยู่ตรงกลางแบบสวยฉ่ำเลยพี่น้อง เพราะเส้นพลังงาน เส้นการค้า เส้นส่งออกนำเข้าของกลุ่มใหม่ทั้งหมด ต้องวิ่งผ่านอันดามันอ่าวไทย ไม่ว่าจะไปญี่ปุ่น จีนเกาหลี หรือเข้า ซี แอล เอ็ม วี ไทยเราคือประตูผ่านที่สำคัญอันดับต้นๆของภูมิภาค แบบที่หลายประเทศอาจยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ถ้าโลกแบ่งเป็นสองระบบ ไทยคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่เชื่อมได้ทั้งสอง แบบไม่ต้องเลือกข้างให้เจ็บตัวด้วยซ้ำ นี่มันโคตรจะโชคดีทางภูมิรัฐศาสตร์ พูดแล้วขนลุกจริง ๆ และยิ่งพลังงานและโลจิสติกของบริกส์โตขึ้นเท่าไหร่ บทบาทของไทยในฐานะจุดพัก จุดถ่าย จุดเชื่อมก็ยิ่งดังขึ้นเท่านั้น แถมค่าเงินบาทก็ได้อานิสงส์แบบเนียนๆ เพราะทุนต่างชาติจะต้องถือเงินบาทมากขึ้น เพื่อทำธุรกรรมในภูมิภาค บ้าบอคอแตก นี่มันโอกาสทางการเงินที่ไทยไม่เคยได้มาในหลายสิบปีเลยนะ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่มันคือประกาศว่าโลกใหม่เริ่มแล้ว และประเทศไทยไปอยู่ตรงกลางแบบไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องแย่งใคร โลกกำลังวิ่งเข้าหาเราเองจริง ๆ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้คือบทสรุปใหญ่ที่ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง เพราะนี่ไม่ใช่แค่ข่าวเศรษฐกิจ แต่คือคำเตือนล่วงหน้าจากโลกยุคใหม่ ที่กำลังวิ่งมาถึงเราแบบไม่ให้ตั้งตัว มันเร็ว มันแรง และมันไม่ได้รอประเทศไหนทั้งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นจากอินเดีย ยู เอ อี ที่ค้ากันเป็นแสนล้านดอลลาร์ด้วยเงินตัวเองมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่คือสัญญาณที่ดังโคตรดังว่า โลกกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาหลังดอลลาร์อย่างเงียบๆ และมันโคตรทรงพลังแบบไม่ต้องประกาศอะไรทั้งนั้น โอ้ยพี่น้องครับ นี่มันการเปลี่ยนระบบที่เกิดขึ้นแบบเนียนๆ แต่มาแรงแบบรถสิบล้อเบรกแตกเลยนะ ก่อนหน้านี้โลกเราอยู่กันภายใต้ระบบเดียว ดอลลาร์คุมทุกอย่าง ใครจะโอนเงินขายของลงทุนต้องผ่านสหรัฐหมด แต่ตอนนี้กลุ่มประเทศยักษ์อย่างอินเดีย จีน รัสเซีย ซาอุ ยู เอ อี อิหร่าน บราซิล อียิปต์ รวมตัวกันทำทุกอย่างแบบของตัวเอง ตั้งแต่ราคาน้ำมัน ระบบโอนเงิน เส้นทางขนส่งไปจนถึงการชำระเงินทั้งระบบ และที่โหดที่สุดคือมัน work ด้วยนะ ดอลลาร์ไม่ได้หายไป แต่กำลังเสียความจำเป็นลงเรื่อยๆ อะไรจะน่ากลัวขนาดนั้น กลุ่ม BRICS ไม่ได้บอกว่าจะล้มดอลลาร์ ไม่ได้ทะเลาะใคร แต่เขาแค่สร้างอีกระบบที่ใช้งานได้จริง และกำลังดึงประเทศอื่นๆ เข้ามาแบบรายวัน จาก สิบ ประเทศกลายเป็น ยี่สิบ ประเทศ จาก ยี่สิบ ก็อาจจะเป็น สี่สิบ โอ้โห มันเหมือนระบบอินเทอร์เน็ตที่ขยายตัวเองโดยไม่ต้องมีใครอนุญาตเลยพี่น้อง แล้วคำถามคือ ประเทศไทยจะอยู่ตรงไหนในโลกแบบนี้ คำตอบคืออยู่ตรงกลางของโอกาสแม่งทุกทางเลยโว้ย ไทยเรานั่งอยู่บนเส้นทางการค้าระดับโลกแบบที่หลายประเทศต้องอิจฉา เส้นทาง supply ของอินเดีย ยู เอ อี ซาอุ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี วิ่งชนกันตรงอันดามันอ่าวไทยแบบพอดิบพอดี นี่มันตำแหน่งที่พระเจ้าปั้นในชัดๆเลยนะเนี่ย และยุคหลังดอลลาร์แบบนี้ ประเทศที่มีสกุลเงินเสถียรจะได้เปรียบคุดโคตร เพราะใครๆก็ต้องหาเงินที่เก็บง่าย แลกง่าย ใช้เป็นตัวพักทุนได้ เงินบาทของเรานี่แหละมีลุ้นสุดๆ เพราะทุนสำรองเรามีเหลือเฟือ หนี้ต่างประเทศเราน้อย และระบบการเงินเราก็โปร่งใสระดับโลก อย่ามองข้ามเลยพี่น้อง นี่คือโอกาสที่ทำให้เงินบาทเด่นขึ้นแบบไม่ต้องพยายามมาก ประเทศไทยในโลกใหม่นี้ไม่จำเป็นต้องขอใคร ไม่ต้องวิ่งตามใคร แค่เชื่อมทุกระบบให้ทัน ไทยจะกลายเป็นประตูการค้าประตูการเงินและจุดพักสินค้าที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบอัตโนมัติเลยแม่เจ้า แต่ถ้าเราช้าเราจะพลาดโอกาสที่ไม่ได้เจอบ่อยๆ ในหนึ่งศตวรรษนะพี่น้อง โลกกำลังเปลี่ยนแบบครั้งใหญ่เหมือนยุคเรือกล ยุคอินเทอร์เน็ต และตอนนี้คือยุคหลายระบบเงินที่กำลังมาถึงแบบไม่ทันได้หายใจ วันนี้ไทยเรามีทางเลือกเต็มมืออยู่ตรงหน้า จะเลือกเป็นผู้ดูหรือจะเลือกเป็นผู้เล่นระดับภูมิภาค และผมบอกเลยนะ โลกแบบใหม่นี้มันไม่ได้ถามว่าเราพร้อมไหม แต่มันบอกว่า กูมาแล้วเตรียมตัวหรือยัง พ่อแม่พี่น้องครับ ประเทศไทยกำลังยืนอยู่บนจุดเริ่มต้นของยุคใหม่จริง ๆ